สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 4 เมษายน 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวานนี้กว่า 1% โดยเช้านี้เปิดตลาดเอเชียที่ระดับ 1,984 เหรียญ ขณะที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำในช่วงเช้า ลงไปทดสอบแนวรับระยะสั้นที่ 1,950 เหรียญ ก่อนจะดีดตัวสูงขึ้นมาปิดที่ 1,984 เหรียญ โดยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ เมื่อวานนี้ได้แก่ Final Manufacturing PMI ISM Manufacturing PMI และ ISM Manufacturing Price ออกมาลดลงกว่าที่คาดการณ์ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์กลับมาอ่อนค่า โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดที่ระดับ 102.92 จุด และเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 101.98 ถึง 103.06 จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ 102.20 จุด สำหรับค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ปรับแข็งค่าจากระดับ 34.42 บาทต่อดอลลาร์ ลงมาปิดอยู่ที่ระดับ 32 ขอโทษค่ะ 34.20 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้เข้าซื้อ 2.02 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 930.04 ตัน ด้านราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมาก หลัง OPEC Plus ประกาศปรับลดกำลังการผลิตลง 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวัน นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิ้นปี 2566 ส่งผลให้ตลาดกลับมากังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อ อาจปรับตัวสูงขึ้นจากราคาน้ำมันที่ดีดขึ้นกว่า 6% ในเมื่อวานนี้ โดยสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนพฤษภาคม เพิ่มขึ้น 6.3% ปิดที่ 80.42 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ขึ้นตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ระหว่าง 1,960 ถึง 1,980 เหรียญ โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,990 เหรียญ ขณะเดียวกัน Gold Online Future ก็สามารถไปทะลุระดับ 2,000 เหรียญได้ โดยเช้านี้ราคาปรับย่อลงมาเล็กน้อย และเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ในลักษณะการสะสมพลังระหว่าง 1,975 ถึง 1,985 เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำตลาดโลก มีกรอบแนวรับที่ 1,965 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,995 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,990 เหรียญ และแนวต้าน 2,020 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,985 เหรียญ และแนวต้าน 1,000 ขอโทษค่ะ และแนวต้าน 2,015 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ 1,800 บาทต่อบาททองคำและมีแนวต้านที่ 32,200 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,965 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,955 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,995 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,500 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ